การประคับประคองตน พระพุทธภาษิต อัตตานันเจปิยังชัญญารักเขยะนังสุรักิตัง ตินะมันยะตรังยามัง ปฏิชักเกยะปันดิโต แปลความว่า หากบุคคลรู้ว่าตนเป็นที่รักไซ พึงรักษาตนนั้นให้ดี บัณฑิตพึงประคับประคองตนให้ดีอย่างน้อยที่สุดในวัยใดวัยหนึ่งบรรดาสามวัย อธิบายความ ความจริงคนทุกคนย่อมรักตนและดูเหมือนว่าความรักตนจะเป็นความรักอันสูงสุดของมนุษย์ พระพุทธเจ้าก็ทรงยืนยันเรื่องนี้เหมือนกันดังพระพุทธภาษิตว่า นัตถิอัตถสมังเปมัง ความรักอื่นเสมอด้วยความรักตนไม่มี แต่บางคนปฏิบัติต่อตนเสมือนไม่รักตนคือทำแต่สิ่งอันจะก่อให้เกิดผลเป็นความทุกข์แก่ตนประกอบกรรมชั่วต่างๆมีกายทุจริตความชั่วทางกายเป็นต้นคนอย่างนั้นแม้จะพูดว่ารักตนรักตนก็หาชื่อว่ารักตนไม่ เพราะก่อกรรมอันจะนำทุกข์มาสู่ตนขวนขวายในสิ่งอันเป็นภัยแก่ตนเผาตนด้วยไฟคือความชั่วนานาประการส่วนผู้ประกอบกรรมดีชื่อว่าผู้รักตนเพราะทำสิ่งอันจะอำนวยความสุขความสงบแก่ตน นี่คือความรักตนในทางที่ถูกที่ควร จริงอยู่โดยสามัญสำนึกคนทุกคนย่อมรักตนแต่บางคนรักตนในทางที่ผิด หาความสุขใส่ตนในที่ผิดเช่น 1. แสวงหาความสุขเพื่อตนโดยการเบียดเบียนผู้อื่น 2. แสวงหาความสุขจากความเกียจคร้าน 3. สำคัญตนผิดจากความเป็นจริง 1. การแสวงหาความสุขเพื่อตนโดยการเบียดเบียนผู้อื่นนั้น เช่นการยิงนกเล่นตกปลาเล่นลักขโมยทรัพย์สินของผู้อื่นมาใช้บำรุงความสุขของตน เบียดเบียนครอบครัวเขาโดยการประพฤติประเวณี พูดเท็จใส่ร้ายผู้อื่น แบบเอาดีใส่ตัวเอาชั่วใส่เขา คนที่หาความสุขอย่างนี้ ไม่เคยได้รับความสุขจริงสักรายเดียว ในที่สุดความทุกข์ที่เขาหยิบยื่นให้คนอื่นนั่นแหละจะย้อนกลับมาหาตัวเขาเองหรือครอบครัวของเขา ท่านจึงว่าทุกขโตทุกขท่านัง ให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นถึงตัว ในทางกลับกันผู้ใดให้ทุกแก่ผู้อื่นสุขนั้นย่อมกลับมาสนองผู้ให้นั่นเองจะเร็วหรือช้าเท่านั้น 2. แสวงหาความสุขจากความเกียจคร้าน ความเกียจคร้านเป็นภัยใหญ่ในชีวิตมนุษย์มันอาจมาในรูปแห่งความสุขในเบื้องต้น ที่ท่านเรียกว่ามารร้ายมาในรูปแห่งธิดาพอรู้ว่าผู้นั้นตายใจแล้วก็จะห้ำหั่นย่ำยีให้ถึงทุกนานาประการ อันหนึ่งมีความจริงอยู่ว่าคนที่ทำงานน้อยจะต้องมีงานหนักขวางหน้าอยู่เสมอ ตรงกันข้ามคนที่ทำงานหนักอยู่เสมอย่อมมีงานเบารออยู่ปลายมือ นี่เข้าลักษณะเหนื่อยไปก่อนจะสบายเมื่อปลายมือ ถึงจะไม่ต้องการความสบายก็ต้องสบายเพราะมันเป็นกฎธรรมชาติอย่างนั้น ความสุขจากความเกียจคร้านไม่ใช่ความสุขที่ยั่งยืนมันเป็นมารเป็นสิ่งหลอกล่อให้คนหลงเดินทางผิด ทางไปสู่เกียรติศักดิ์จากประดับด้วยดอกไม้หอมหวนยวนจิตไซไปมี คือว่าคนจะได้ดีมีสุขมีเกียรติยศชื่อเสียงนั้นย่อมได้มาด้วยการฝ่าฟันความยากลำบากไม่ใช่โดยทางแห่งความเกียจคร้าน ท่านกล่าวไว้อีกว่าไฟร้อนจะนอนเย็นไฟเย็นจะเข็นใจ อธิบายว่า คนที่ขยัน หนักเอาเบาสู้มีความเพียรอยู่เสมอนั้น ย่อมจะพบกับความสุขความสบายในวันหน้า ส่วนคนเกียจคร้านไม่ศึกษาเล่าเรียนไม่ประกอบการงานในวัยที่ควรศึกษาและวัยที่ควรประกอบการงาน ไม่ได้ทรัพย์ในการที่ควรได้ย่อมจะพบกับความลำบากยากเข็ญในภายหน้า ทางเตียนเวียนลงนรกทางรกวกขึ้นสวรรค์ ความว่าทางที่สบายปล่อยตัวปล่อยใจตามสบายไม่มีการควบคุมตนเองให้อยู่ในทางที่ถูกที่ชอบ ย่อมชักนำบุคคลไปสู่ความชั่ว ความยากลำบากส่วนการเดินทางลำบากเต็มไปด้วยการควบคุมตนเองให้เว้นสิ่งที่ควรเว้น ให้ทำสิ่งที่ควรทำเป็นเรื่องหนักอกหนักใจในเบื้องต้นแต่เมื่อทำได้แล้วความดีนั้นก็โปรยปรายความสุขให้เป็นผลอันชื่นใจ ดังนั้นผู้มีความคิดจึงไม่ควรแสวงหาความสุขจากความเกียจคร้าน ความจริงความขยันขันแข็งเป็นสิ่งให้ความสุขทางใจได้มากกว่าความเกียจคร้านเสียอีก และเป็นความสุขที่ไม่มีโทษ 3. ความสำคัญตนผิดจากความเป็นจริง คนที่เป็นอย่างนี้คือสำคัญตนผิดจากความเป็นจริง ทำให้วางตัวผิด เข้าใครไม่ได้เป็นเหตุให้คนทั้งหลายเกลียดชัง บั่นรอนความก้าวหน้าของตนด้วยตนเอง บางคนเป็นครูบาอาจารย์เข้าหน่อยก็มองเห็นตนสำคัญเกินไปเป็นเหตุยกตนข่มผู้อื่นมีมานะกล้าว่าเราดีกว่าเขา กิเลสอย่างนี้ไม่ให้ผลดีแก่ใครใครมีก็ให้โทษแก่คนนั้นอย่างมาก การแสวงหาความสุขเพื่อตนโดยการเบียดเบียนผู้อื่นหนึ่ง การหาความสุขจากความเกียจคร้านหนึ่ง ความสำคัญตนผิดจากความเป็นจริงหนึ่ง เป็นการแสดงความรักตนที่ผิดทาง ชื่อว่ารักษาตนไม่ดี ส่วนผู้มีปัญญาแสดงความรักตนโดยการประกอบกรรมดี ชื่อว่ารักตนถูกทาง ท่านว่าผู้รักษาตนควรประคับประคองตนให้ดีในวัยทั้งสาม คือปฐมวัย มัชฌิมวัย และปัจฉิมวัย ถ้าไม่ได้ทั้งสามวัยก็ควรให้ได้สักวัยหนึ่งเป็นอย่างน้อย ท่านยกตัวอย่างว่าคฤหัสถ์ที่ไม่สามารถทำบุญกุศลไว้ในวัยต้น เพราะมัวหมกมุ่นอยู่ในการเล่นการเรียน ก็ควรทำในมัชฌิมวัย ถ้าในมัชฌิมวัยก็มัววุ่นอยู่กับเรื่องบุตรภรรยา ไม่สามารถบำเพ็ญกุศลได้ก็ควรรีบขวนขวาย บำเพ็ญคุณงามความดีให้หนักในปัจฉิมวัย ถ้าพลาดทั้งสามวัยก็จะเอาตัวไม่รอด ส่วนบรรพชิตนั้นท่านว่าหากในปฐมวัยมัวประมาทอยู่ ด้วยการศึกษาเล่าเรียน ในมัชฌิมวัยก็เหมือนกัน ควรรีบขวนขวายบำเพ็ญสมณธรรมให้หนักในปัจฉิมวัย ถ้าไม่ทำอย่างนั้นชื่อว่า ไม่รักษาตนด้วยดีเป็นผู้ประมาท ความจริงคนเราทุกคนได้สิ่งหนึ่งเท่ากันมาคือเวลา เรามีเวลาคนละ24ชั่วโมงต่อวันเท่ากัน ทำไมบางคนจึงทำงานได้มาก บางคนทำได้น้อย คำตอบประการแรกคือความขยันและไม่ขยัน เวลาเป็นประโยชน์แก่คนทุกคน แต่บางคนเอามันไปใช้ในทางไม่มีประโยชน์ มันก็ไม่ให้ประโยชน์ซ้ำจะให้โทษเสียอีก บางคนใช้เวลาให้เป็นประโยชน์มันก็อำนวยประโยชน์มากแก่ผู้นั้น เวลาและวารีไม่คอยใคร แต่คนฉลาดย่อมจับฉวยมันไว้ด้วยการบำเพ็ญประโยชน์ คือให้เวลาล่วงไปด้วยเอาประโยชน์ติดไปด้วย คนเราทุกคนเกิดมาแล้วต้องตาย นี่เป็นธรรมดาที่ใครๆก็รู้ บางคนตายเสียแต่วัยต้น บางคนตายในมัชฌิมวัย บางคนตายในปัจฉิมวัย คนทำประโยชน์กับคนไม่ทำประโยชน์ก็ต้องตายเหมือนกัน และต้องผ่านวัยต่างๆเหมือนกัน ข้อต่างกันก็คือ คนทำประโยชน์เมื่อตัวตายแล้วมีประโยชน์เหลืออยู่ส่วนคนไม่ทำประโยชน์ไม่มีอะไรเหลือไว้เป็นอนุสรณ์แห่งชีวิต เกิดมาเสียเปล่าชีวิตของเขาเป็นโมฆะชีวิต บางคนฉลาดรู้จักคิดตั้งแต่อายุอย่างน้อย ยังอยู่ในปฐมวัยอย่างนี้เรียกว่าผู้ใหญ่ในร่างเด็ก ส่วนบางคนแม้อายุมากแล้วล่วงเข้าปัจฉิมวัยแล้วก็ยังไม่รู้จักคิดอะไรให้ถูกต้อง อย่างนี้เรียกว่าเด็กในร่างผู้ใหญ่ เรื่องนี้พระศาสดาทรงแสดงขณะประทับอยู่ที่ เพสกะลาวัน ทรงปรารภโพธิราชกุมารมีเรื่องย่อดังนี้ โพธิราชกุมารให้นายช่างสร้างปราสาทชื่อโกกนตแปลว่าดอกบัวแดงสวยงามมาก เหมือนลอยอยู่ในอากาศ โพธิราชกุมารเห็นปราสาทแล้วทรงพอพระทัยอย่างสูง ต้องการให้ปราสาทนี้มีหนึ่งเดียวเท่านั้น ไม่ให้มีคู่แข่ง จึงตรัสถามนายช่างว่า ปราสาทอย่างนี้ นายช่างเคยสร้างที่อื่นบ้างหรือไม่ หรือว่าเป็นงานชิ้นแรก นายช่างตอบว่าเป็นงานชิ้นแรกไม่เคยทำที่ใดเหมือนอย่างนี้เลย ราชกุมารทรงดำริว่าถ้าปล่อยนายช่างไว้เขาจะสร้างปราสาทอย่างนี้ให้คนอื่นอีกปราสาทนี้ก็จะไม่อัศจรรย์ เราควรจะฆ่านายช่างคนนี้เสีย ทรงดำริดังนี้แล้วตรัสบอกแก่พระสหายคนหนึ่ง มานพน้อยบุตรชายของ สันชีวกนึกเสียดายนายช่างฝีมือดีจึงแอบบอกให้เขาทราบ นายช่างเตรียมหนี วันหนึ่งโพธิราชกุมารตรัสถามนายช่าง งานสร้างปราสาทเสร็จแล้วหรือไม่ ยังไม่เสร็จพะยะค่ะยังต้องทำอีกมาก ยังมีอะไรอีกล่ะจะทูลให้ทรงทราบภายหลังพะยะค่ะ เบื้องแรกขอให้พระองค์ให้คนขนไม้มาให้ก่อน ไม้ชนิดไหน ไม้แห้งพะยะค่ะเขาทูล และต้องเป็นไม้ไม่มีแก่น เมื่อได้ไม้ตามประสงค์แล้วนายช่างได้ทูลพระราชกุมารว่า ตั้งแต่นี้ต่อไปเขาต้องทำงานที่ประณีตมาก หากใครมาเยี่ยมคุยก็จะทำให้ฟุ้งซ่านงานจะเสียไป แม้พระราชกุมารเองก็ไม่ควรเสด็จมา ส่วนอาหารนั้นขอให้ภรรยาของเขานำมาให้ พระราชกุมารทรงอนุโลมตามนั้นแต่ให้คนล้อมปราสาทไว้ นายช่างสั่งภรรยาให้ขายของที่บ้านทั้งหมด รวบรวมเงินทองไว้ เมื่อเขาทำนกบินเสร็จก็ให้ภรรยานำบุตรทุกคนมา แล้วหนีไปทางหน้าต่างปราสาทไปลงที่หิมวันตะประเทศ สร้างนครขึ้นใหม่นครหนึ่ง ได้เป็นพระราชาแห่งนครนั้นมีพระนามว่ากัตถวาหนะ แปลว่ามีไม้เป็นพาหนะ หรือผู้มีพาหนะอันทำด้วยไม้ ผู้มีปัญญาและมีธรรมย่อมทำตนให้พ้นภัยโดยทางที่ชอบ ฝ่ายโพธิราชกุมารปรารภการฉลองปราสาทจึงให้อาราธนาพระศาสดาและภิกษุสาวกมาเสวยภัตตาหาร ทรงให้ลาดผ้าขาวแผ่นน้อย ตั้งแต่ธรณีประตูแรกแห่งปราสาท เนื่องจากพระองค์ไม่มีพระราชโอรสธิดา จึงทรงอธิษฐานว่า หากว่าพระองค์จักมีพระราชโอรสหรือพระราชธิดาขอให้พระศาสดาทรงเหยียบผ้าขาวที่ทรงปูลาดนั้น เมื่อถึงเวลาพระศาสดาเสด็จถึงแต่ไม่ทรงเหยียบผ้าขาวนั้น พระราชกุมาร ทูลถึง3 ครั้งก็ไม่ทรงเหยียบทรงมองดูพระอานนท์ พระอานนท์จึงทูลพระราชกุมารว่า ขอให้ทรงนำผ้าขาวออกเสียก่อนพระศาสดาไม่ทรงเหยียบผ้านั้น พระราชกุมารทรงเก็บผ้านั้น พระศาสดาจึงเสด็จเข้าไปในปราสาท เมื่อพระศาสดาเสวยเสร็จแล้วพระราชกุมารทูลว่า หม่อมฉันเป็นอุปถากของพระองค์ ถึงพระองค์ว่าเป็นที่พึงถึง3 ครั้ง คือเมื่ออยู่ในพระครรภ์พระมารดาครั้งหนึ่ง เมื่ออยู่ในวัยหนุ่มครั้งหนึ่ง และอีกครั้งหนึ่งคือเมื่อหม่อมฉันรู้ดีรู้ชั่วแล้วเมื่อเป็นดังนี้เหตุไรพระองค์จึงไม่ทรงเหยียบผ้าขาวที่ข้าพระองค์ปูลาดไว้ ราชกุมารพระองค์ทรงดำริอย่างไรจึงทรงปูลาดผ้าขาวไว้ ข้าพระองค์คิดว่าถ้าข้าพระองค์พึงได้บุตรหรือธิดาไซ พระศาสดาจักทรงเหยียบผ้าขาวของเรา ดังนี้แล้วให้ลาดแผ่นผ้าไว้ เพราะเหตุนั้นแหละมหาบพิตรอาตมาภาพจึงไม่เหยียบผ้าขาว พระศาสดาตรัสตอบ แปลว่า หม่อมฉันจะไม่ได้บุตรหรือธิดาอย่างนั้นหรือ ถูกแล้วมหาบพิตรเพราะเหตุไรพระเจ้าข่า เพราะพระองค์และพระชายาประมาทในการก่อน ในการไรพระเจ้าข่า พระศาสดาจึงทรงนำเรื่องในอดีตของพระราชกุมารมาตรัสเล่าว่าในอดีตกาลมนุษย์หลายร้อยคนแล่นเรือไปในมหาสมุทร เรืออับปางลงกลางมหาสมุทรสองสามีภรรยาคว้าแผ่นกระดานได้แผ่นหนึ่ง อาศัยแผ่นกระดานนั้นลอยไปติดอยู่ที่เกาะแห่งหนึ่ง มนุษย์อื่นๆถึงความตายหมดสิ้น เขาทั้งสองอาศัยอยู่ในเกาะนั้นถูกความหิวครอบงำมองไม่เห็นสิ่งอื่นที่จะพอประทังหิวได้ เห็นแต่ไข่นกจึงเผาไข่นกกิน เมื่อไข่นกหมดก็จับลูกนกปิ้งกิน เมื่อลูกนกหมดก็จับนกตัวใหญ่กินเขาอาศัยอยู่บนเกาะนั้นทั้งสามวัยจวบจนชรา เพราะกรรมนี้แหละพระราชกุมารจึงไม่อาจมีพระราชโอรสหรือธิดาได้ พระศาสดาตรัสต่อไปว่า มหาบพิตรหากในวัยทั้งสามวัยใดวัยหนึ่งในครั้งกระนั้น พระองค์จักไม่ประมาทเจริญกุศลธรรมไซ พระองค์ย่อมจะได้บุตรหรือธิดาในอัตภาพนี้ ราชกุมารบุคคลเมื่อรู้ว่าตนเป็นที่รักก็ควรรักษาตนประคับประคองตนด้วยดีในวัยทั้งสามหรือในวัยใดวัยหนึ่ง ดังนี้แล้วตรัสพระคาถาว่า หากบุคคลรู้ว่าตนเป็นที่รักไซ พึงรักษาตนนั้นให้ดี บัณฑิตพึงประคับประคองตนให้ดี อย่างน้อยที่สุดในวัยใดวัยหนึ่งบรรดาสามวัย มีนัยยะดังพรรณนามาแล้วแต่ต้น